เราจะปกป้องผิวของเราอย่างไร ไม่ให้หมองคล้ำจากแสงแดด เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ อย่างที่เดียบอกทุกคนไปนะคะว่าการป้องกันเนี่ยมันง่ายกว่าการรักษาเสมอ เมื่อเราทุกคนนะคะรู้กันไปแล้วนะคะว่าอะไรคือสาเหตุของผิวคล้ำเสียของเรา วันนี้เรามาดูวิธีการปกป้องผิวของเราจากแสงแดดกันค่ะ ว่าทำอย่างไรครีมกันแดดนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยปกป้องผิวของเรานะคะจากแสงแดดได้ เพราะฉะนั้นเราควรเลือกซื้อแล้วก็รู้จักวิธีใช้ครีมกันแดดนะคะอย่างถูกต้องและถูกวิธี เพื่อที่จะได้ให้ครีมกันแดดเหล่านั้นนะคะมันสามารถที่จะช่วยปกป้องผิวของเรานะคะจากรังสี UV ที่มีอยู่ในแสงแดดได้นั่นเองค่ะโดยวิธีเลือกซื้อครีมกันแดดนะคะจริงๆแล้วมันก็จะมีข้อคำนึงหลักๆเนี่ยอยู่ 4 ข้อสำคัญด้วยกันนะคะข้อแรกเลยนะคะก็คือควรเลือกครีมกันแดดนะคะที่มีความสามารถในการปกป้องผิวได้อย่างครอบคลุมหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Broad Spectrum ค่ะซึ่งจะช่วยปกป้องผิวของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นจากรังสี UVA หรือ UVB นั่นเองค่ะจริงๆแล้วนะคะครีมกันแดดในทุกๆตัวในผลิตภัณฑ์ในแต่ละแบรนด์นะคะมันจะมีสารที่สามารถป้องกันรังสี UVB อยู่แล้วนะคะก็คือป้องกันในเรื่องของทำให้สีผิวหมองคล้ำนะคะแต่มันก็จะมีอีกประเภทนึงค่ะที่มันสามารถที่จะปกป้องได้ทั้ง UVA แล้วก็ UVB เลยนะคะถ้าเกิดมี UVA ด้วยมันก็จะครอบคลุมในเรื่องของการปกป้องผิวหนังของเรานะคะไม่ให้เหี่ยวไม่ให้แก่แล้วก็ป้องกันมะเร็งผิวหนังได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อครีมกันแดดอะค่ะเราควรที่จะดูที่ตัวผลิตภัณฑ์ของครีมกันแดดนะคะว่าระบุไว้ว่า broad spectrum หรือเปล่านะคะหรือว่ามันระบุว่าป้องกันรังสี UVA และ UVB หรือไม่ถ้าป้องกันทั้งสองอย่างนะคะเลือกซื้อได้เลยเพราะมันจะครอบคลุมการดูแลผิวพรรณของเรานะคะไม่ว่าจะปกป้องในเรื่องของผิวไหม้จากแสงแดดหรือปกป้องไม่ให้ผิวเราเนี่ยเหี่ยวแก่นะคะเมื่อโดนแสงแดดหรือปกป้องผิวของเราไม่ให้เป็นมะเร็งผิวหนังนั่นเองค่ะข้อ 2 นะคะควรเลือกครีมกันแดดที่มีค่า SPF 30 ขึ้นไปค่ะค่า SPF คืออะไร SPF ย่อมาจาก Sun Protection Factor นั่นเองค่ะค่า SPF นะคะยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะเยอะอย่างเช่นถ้าเป็นค่า SPF 15 มีความสามารถในการกรองรังสี UVB ได้ประมาณร้อยละ 93 ส่วนถ้าเป็น SPF 30 จะสามารถกรองได้ร้อยละ 97 แต่ถ้าเป็น SPF 50 ล่ะก็จะกรองได้เยอะขึ้นนั่นเองค่ะก็คือร้อยละ 98 ขึ้นไปเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราเลือกครีมกันแดดเราควรที่จะดูที่ค่า SPF ด้วยนะคะหรือว่า Sun Protection Factor เนี่ยแหละค่ะให้มันมีค่าตัวเลขที่เกิน 30 นะคะหรือทางที่ดีเลือกแบบ 50 ดีที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เราควรเลือกครีมกันแดดที่กันน้ำได้นะคะ หรือว่ากันเหงื่อได้นะคะ ที่มันจะเขียนไว้ว่า water resistant นะคะ หรือว่า sweat resistant นะคะ มันก็คือสามารถที่จะกันน้ำและกันเหงื่อได้นั่นเองค่ะ แต่ทางนี้นะคะ มันกันได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ประมาณ 40-80 นาที เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราทาครีมกันแดดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดชนิดใดก็ตามนะคะ เราควรที่จะทาซ้ำทุกๆ 2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปกป้องผิวของเราจากแสงแดดนั่นเองค่ะปัจจัยข้อที่ 4 ที่เราควรคำนึงถึงนะคะ ก็คือสำหรับครีมกันแดดของเด็กและครีมกันแดดสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวหนังนะคะ พวกผิวแพ้ง่ายอะไรพวกนี้นะคะ ต้องเลือกครีมกันแดดนะคะ ที่มีส่วนผสมของไทเทเนียมไดออกไซด์หรือซิงค์ออกไซด์ซึ่งมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้น้อยนั่นเองค่ะควรหลีกเลี่ยงครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของพวกแอลกอฮอล์หรือว่าพวกน้ำหอม ไม่ก็พวกวัตถุกันเสียพวกนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยแพ้ง่ายโดยเฉพาะเด็กน้อยนะคะ หรือว่าคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วนะคะ ควรคำนึงเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ พลิกฉลากดูด้านหลังว่ามีสารพวกนี้หรือไม่นะคะทีนี้เรามาดูวิธีการใช้ครีมกันแดดกันบ้างค่ะ ว่าเรามีวิธีใช้ครีมกันแดดอย่างไรให้ได้ประสิทธิภาพในการปกป้องผิวของเราเนี่ยให้ได้ดีที่สุด อย่างแรกเลยนะคะก็คือเราควรทาครีมกันแดดก่อนออกแดดทุกครั้งนะคะ เป็นเวลา 15-30 นาที ข้อต่อไปนะคะก็คือเราควรลงครีมกันแดดนะคะ บริเวณผิวหน้านะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าแล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะ บริเวณหู บริเวณข้อพับ บริเวณด้านหลังขา หรือด้านไหล่ ด้านหลังไหล่พวกนี้ค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณที่แบบบางทีเราลืมอะค่ะ เอาง่ายๆว่าทาให้ทั่วตัวดีที่สุดค่ะ สิ่งสำคัญอย่างมากนะคะ บริเวณหน้าของเราก็คือริมฝีปากนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าริมฝีปากของเรานั้นสามารถมีสีที่คล้ำลงได้นะคะ เพราะว่ามันก็มีเม็ดสีเมลานินอยู่บริเวณปากของเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกลิปบาล์มนะคะ ที่มีส่วนผสมของสาร SPF นะคะ 30 ขึ้นไป เพื่อที่จะปกป้องริมฝีปากของเราจากรังสี UVA และ UVB ที่มีอยู่ในแสงแดดด้วยนะคะ ไม่งั้นปากเราจะดำนะคะ ไม่สวยสาวๆ และเวลาเราไปเที่ยวทะเลนะคะ หรือว่าไปเล่นน้ำในสระว่ายน้ำต่างๆเนี่ย เราควรที่จะทาครีมกันแดดนะคะ ทุกครั้งแล้วก็ทาบ่อยๆนะคะ ก็คือทุกๆ 2 ชั่วโมง ไม่ใช่ว่าพอไปทะเลปุ๊บทาครีมกันแดดก็ออกจากบ้านเสร็จแล้วเล่นน้ำทะเลยาวทั้งวันเนี้ยค่ะ กลับมานะคะ แน่นอนค่ะดำค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ติดตัวไปเลยค่ะ เจ้าครีมกันแดดที่มี SPF สูงๆนะคะ โดยเฉพาะครีมกันแดดที่เป็น water resistant หรือว่ากันน้ำกันเหงื่อนะคะ ทาไปเลยค่ะ ก่อนลงเล่นน้ำทะเลนะคะ พอทุกๆ 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็ขึ้นมาทาใหม่ทาอยู่ตลอดเวลานะคะ รับรองนะคะ มันจะช่วยปกป้องผิวของเรา ให้รอดพ้นจากแสงแดดนะคะ ได้จากที่ต้องดำมากๆเนี่ยก็อาจจะเป็นคล้ำนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวก็จะรักษาหายนะคะ ที่สำคัญมันสามารถป้องกันมะเร็งผิวหนังได้ด้วยนะคะ สิ่งที่เราต้องคำนึงนะคะ ในเรื่องของวิธีใช้เนี่ยเราไม่ควรที่จะใช้ครีมกันแดดที่มีอายุนานเกิน 3 ปีนะคะ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ให้เรานะคะพลิกไปนิดนึงนะคะ ดูวันที่ผลิตตัวผลิตภัณฑ์นิดนึงว่าเขาผลิตวันที่เท่าไหร่นะคะ เกิน 3 ปีหรือยัง ถ้าเกิน 3 ปีแล้วเนี่ยประสิทธิภาพในเรื่องของการป้องกันแสงแดดมันก็จะลดลงนะคะ รวมไปถึงการที่เราเปิดใช้แล้วแล้วเราก็ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ครีมกันแดดก็หมดอายุไปแล้ว แล้วก็เอามาทาอีกเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเราแล้วนะคะ ประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี UVA แล้วก็ UVB เนี่ยลดลงแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าทาไปมันจะกลายเป็นว่าไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะคะ ให้เลือกดีๆคำนึงดีๆในเรื่องของพวกวันหมดอายุก่อนที่เราจะหยิบผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดมาใช้นั่นเองค่ะ และสิ่งสำคัญสุดท้ายนะคะที่เราควรคำนึงถึงนะคะ ก็คือในเรื่องของการทาครีมให้เด็กๆนะคะ ที่มีอายุต่ำกว่า 6 ขวบเนี่ยถามว่าทาได้ไหมไม่ควรทานะคะ ก็คือถามว่าเราจะป้องกันเด็กน้อยเหล่านี้เวลาออกไปเที่ยวข้างนอกเนี่ยจากแสงแดดได้อย่างไรนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ถ้าน้องยังอายุไม่เกิน 6 ขวบนะคะ ให้เราเลือกเสื้อผ้าที่สามารถป้องกันรังสี UV ได้นะคะ สวมใส่ให้น้องนะคะ อย่างมิดชิดทั้งเอาง่ายๆว่าทั้งตัวใส่หมวกใส่อะไรให้เรียบร้อย แต่ไม่ควรทาครีมกันแดดให้น้องนะคะ เพราะว่าผิวของเด็กยังบอบบางอยู่มากนะคะ นอกจากครีมกันแดดแล้วนะคะ มันก็จะมีวิธีการปกป้องแสงแดดจากรังสี UVA และ UVB เนี่ยได้อยู่หลายๆวิธีนะคะ ง่ายๆที่สุดถ้าเราไม่อยากเสียพวกครีมกันแดดเลยนะคะ อยู่ในบ้านค่ะ <laughs> ไม่ต้องออกแดด ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่เราสามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเลือกเสื้อผ้านะคะ ที่สามารถป้องกันรังสี UVA แล้วก็ UVB ได้ สังเกตนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบรนด์ต่างๆมากมายนะคะ ที่สามารถที่จะผลิตนวัตกรรมในเรื่องของการทำเสื้อผ้า เพื่อป้องกันแสงแดดได้แล้วนะคะ ทุกวันนี้มีขายแล้วนะคะ ทุกคนไปหาซื้อกันได้เลย ใส่ปุ๊บกันแดดปั๊บทันทีเนี่ยค่ะ มันก็สะดวกกับเราเหมือนกันนะคะ ก็คือเอาง่ายๆเพื่อความชัวร์ทาครีมกันแดด1รอบนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อคลุมที่เป็นเสื้อป้องกันแดดนะคะ ใส่หมวกนะคะ หรือว่าถ้าเราต้องออกไปเดินกลางแดดเป็นเวลานานๆ ให้กางร่มอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้แบบเกะกะเราเกินไปนะคะ ก็คือกางร่มไปเดินไปกินข้าวเวลาออกมาจากออฟฟิศหรืออย่างเงี้ยค่ะ ต้องลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็กางร่มนะคะ เพื่อที่จะป้องกันรังสี UVA และ UVB ทำร้ายผิวเราให้หมองคล้ำได้นั่นเองค่ะหลังจากที่เราทราบวิธีในเรื่องของการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดนะคะ รวมถึงวิธีใช้กันไปแล้วนะคะ อย่าลืมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะจะสามารถช่วยปกป้องผิวของเรานะคะ ให้รอดพ้นจากรังสี UVA และ UVB จากแสงแดดได้ แล้วก็จะทำให้ผิวของเรานะคะ ยังขาวสม่ำเสมอนะคะ ไม่หมองคล้ำ ไม่เป็นฝ้า ไม่เป็นกระนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะไปหาเลือกซื้อครีมกันแดดตามใจชอบกันได้เลยค่ะ อย่างที่เดียบอกว่าควรที่จะเลือกครีมกันแดดแบบไหนบ้างนะคะ เอาให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดที่จะสามารถป้องกันผิวของเราได้ แล้วถ้าใครมีแบรนด์ไหนที่แบบเฮ้ยพี่ใช้ดีมากเลย มาบอกต่อกันด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ใครที่แบบบอกว่าพี่ไม่ทันแล้วอ่ะ โอ้ดำไปทั้งตัวแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เดียมีวิธีแก้ไขและฟื้นฟูผิวให้สำหรับคนที่ไม่ทันแล้วจริงๆ ไปตากแดดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหม้ไปแล้วทั้งตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันในรายการ Beauty Tip by HerSense สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ